อ่าสวัสดีค่ะก่อนเร็ว หนูชื่อ
ชื่อเด็กหญิงธนกร
มาทำอะไรคะ
มาเล่าประวัติ
อ่าเอาว่ามาเลยค่ะ
คุณปู่เป็นคนจังหวัดขอนแก่น
อือฮึ
คุณย่าเป็นคนจังหวัดโคราช
อือฮึ
คุณตาเป็นคนจังหวัดขอนแก่น คุณยายเป็นคนจัง
ดังๆลูกดัง
คุณยายเป็นคนจังหวัดขอนแก่น
ๆอือฮึ
ต่อมาคุณพ่อได้ผ่านการบวช
อือฮึ
แล้วพบกับคุณแม่
อือฮึ
จึงได้สู่ขอคุณแม่
อืม
ในเวลาต่อมาคบหาดูใจจนได้เข้าพิธีแต่งงานเกิดเป็นตัวฉัน
อ่าตัวฉันตัวฉันมีน้องไหม ไม่มีใช่ไหม
มีค่ะ แต่ว่าลืมเขียน
อ๋อ อ๋อลืมเขียนเหรอคะเสร็จแล้วเนี่ย ได้ได้ดูไหมว่าหลังบ้านมีต้นอะไรบ้าง
เออไม่มีต้นกล้วยค่ะ แต่ว่าต้นกล้วยอยู่ที่สวน
ที่สวนแทนใช่ไหมคะโอเคค่ะอ่าจบแล้วค่ะปรบมือค่ะเย้ขอบคุณค่ะไป